ตัดดูจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวหินเจียรไร้สายยี่ห้อ OSUKA ภายใต้แบรนด์ iMac นะครับหรือเจ้าของเดียวกับ iMac นั่นเองนะครับหินเจียตัวนี้นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านเมื่อมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านนะครับก็ทำให้แรงบิดเพิ่มขึ้นเรื่องความร้อนก็จะลดน้อยลงนะครับและที่สำคัญนะครับหินเจียตัวนี้สามารถปรับความเร็วรอบได้สามระดับที่ สี่พัน รอบ หกพัน รอบแล้วก็ แปดพัน รอบนะครับเมื่อหินเจียเราสามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับก็ทำให้ฟังก์ชันในการใช้งานอ่ะมีเพิ่มขึ้นมีมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างนะครับเช่นเรื่องงานขัดสีรถงานขัดเงารถนะครับถ้าหินเจียปกติทั่วไปจะมีความเร็วรอบเดียวนะครับถ้าเอาหินเจียปกติไปขัดสีรถนะครับอาจจะทำให้สีรถเสียหายได้เพราะมันมีความเร็วรอบเดียวความเร็วรอบมันจะสูงไปนะครับแต่หินเจียของ OSUKA นะครับเมื่อสามารถปรับความเร็วรอบได้ก็สามารถปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมกับการขัดสีรถได้นะครับทำให้ปรับความเร็วรอบให้ใกล้เคียงกับเครื่องขัดสีรถโดยตรงได้และทุกวันนี้นะครับพวกอุปกรณ์เสริมพวกหัวแปรงหินเจียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดต้นไม้เป่าลมขัดกระดาษทรายหรือแม้กระทั่งหัวแปรงเป็นสว่านนะครับก็มีออกมากันมากมาย แต่หัวแปรงพวกนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถใช้กับหินเจียได้ทุกตัวนะครับเพราะหินเจียบางตัวนะครับออกแบบมาไม่ให้รองรับกับไอ้พวกอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ใส่กันได้นะครับแล้ววันนี้ผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างนะครับที่คนนิยมใช้กันเยอะไอ้พวกหัวแปรงนะครับนั่นก็คือบาโซ่เลื่อยตัดต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ดูกับหินเจีย OSUKA ว่าสามารถจะใส่และใช้งานกันได้ไหมและถ้าเราใส่ได้อะเรื่องคุณภาพนะครับการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับจะดีขนาดไหนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักหินเจียยี่ห้อ OSUKA กันครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพามาแกะกล่องกันนะครับมาดูโดยรอบกันก่อนนี่มาดูโดยรอบค่ะนี่นะครับรับประกันหกเดือนนะ แถมแบตให้สองก้อน แถมตัวนี้นะครับมีตัวขัดนะนี่มีขัดขนแกะมีขัดกระดาษทรายมีแผ่นเจียมีแผ่นตัดนะครับ ปรับ speed ได้สาม speed นะครับ สี่พัน รอบ หกพัน รอบ แปดพัน รอบนะครับอ่าแบรนด์นะครับ OSUKA นะครับนะอันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นนะครับ โอ เอส เอ จี ขีดหนึ่งร้อยนะครับ เรื่องการรับประกันนะครับเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนี่หรือไม่สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยมีศูนย์ภายในประเทศไทยแน่นอนนะครับภายใต้แบรนด์ iMac Power Tool นะครับตัวนี้ อันนี้เราก็จะบอกนะครับว่ามีอะไรไหมนะครับชาร์จไฟเข้าเท่าไหร่ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีเท่าไหร่หนึ่งสองแปดโวลต์นะครับสี่แอมป์แบตเตอรี่สองก้อนนะครับนี่มีเท่าไหร่ เอ็ม สิบ น็อตความเร็วรอบเท่าไหร่ แปดพัน รอบนะครับ ใบนะครับร้อยมิลใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องมั่ง กล่องก็จะนุ่มๆนิ่มๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีที่เก็บให้เรียบร้อยอยู่นะ กล่องก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมาย แต่ถ้าไม่อยากก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับบางเจ้าเขาเป็นกระดาษมาเลยนะครับเป็นกล่องกระดาษมาไอ้นี่ยังมีที่เก็บมีรักษาอยู่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่ากันกันกระแทกกันอะไรได้ระดับหนึ่ง มาดูภายในนะครับ ภายในที่ฝา ที่ฝาเห็นไหมเอ่ยที่ฝาจะมีนี่ ตัวจับนะครับตัวจับ แล้วก็ตัวล็อกใบ ตัวหมุนล็อกใบนี่ถอดใบนะครับ ก็จะมีคู่มือคู่มือพร้อมใบประกันนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างกล่องได้เลย นี่ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ นี่ตัวเกี่ยวกับจับใบขัดนะครับนี่หัวจับนี่ตัวนี้ขันยึดกับตัวนั้นนี่ ก็ตัวมีนี่ตัวขัดขนแกะ พวกขัดรถนะครับ ตัวนี้ขัดรถได้เพราะว่ามันสามารถปรับความเร็วรอบได้ครับใช้รอบต่ำได้ก็เลยขัดรถได้ นี่นะครับเราตัวนี้เห็นนะนุ่มๆนิ่มๆไม่ใช่แบบแข็งนะกดปุ๊บอ่ะถลอกอะไรเงี้ยกดรถบุบนะครับไม่ใช่นะ มันเป็นนุ่มๆนิ่มๆอยู่เป็นคล้ายๆฟองน้ำนะครับ ขอบๆคล้ายๆฟองน้ำก็สามารถขัดได้ ใช้รอบต่ำนะครับพอขัดได้อยู่ แล้วก็มี กระดาษทรายนะครับ ขายกระดาษทรายก็ใช้ไอ้นี่เหมือนกัน นี่ออกใช้ตัวเดียวกันแล้วก็แปะกระดาษทรายเข้าไป กระดาษทรายให้มาใบเดียวนะแต่ถ้าเราไปซื้อกระดาษทรายนะครับนี่ร้านยี่สิบบาทมีขายอยู่เป็นเป็นปึกเลย นี่ซื้อร้านยี่สิบบาทได้เหมือนกันเอามาใช้นะครับตัวเดียวกันสี่นิ้วสามารถแปะได้ มีใบตัดให้นะครับ ใบตัดแล้วก็ใบเจีย แล้วก็ดูภายในนะครับมีแบตให้สองก้อนนะ แบตก็จะเขียนนะครับหนึ่งสองแปดโวลต์ แล้วก็ขีดสี่แอมป์นะครับ ถ้าเป็นสี่แอมป์ก็คือถือว่าใช้ได้นานเลยนะครับตัวนี้ แล้วมีสองก้อนด้วยก็ถือว่าโอเคเลย แล้วดูแท่นชาร์จ แท่นชาร์จมาดูการชาร์จเข้าชาร์จง่ายชาร์จเร็วขนาดไหนนะครับ อันนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะครับสี่แอมป์ชาร์จไฟเข้าที่สี่แอมป์เหมือนกันก็แสดงว่าชาร์จเร็วอยู่นะ ก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะถ้าแบตหมดนะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งชาร์จเต็มก้อน เรามาดูตัวเครื่องน่าเอาใต้ล่างมีบังนะครับบังสะเก็ดบังใบอยู่ ขอดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ถือว่าไม่กองแก๊งเลยนะครับหนานะ โอ้หนาแข็งเลย บางเจ้าที่ผมเห็นอยู่โหอ่อนมากอะงอกแงกงอกแงกมากโหนี่ สมชื่ออยู่นะครับแข็งแรงทนทานเนี่ยตัวนี้แหละตัวความปลอดภัยอ่ะมันต้องมันต้องแข็งแรงเงี้ยดู โอ้โหบิดไม่ไม่ได้เลยนะ อันนี้มาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องถือว่าถนัดมือนะครับเนี่ยคล้ายๆตัวด้ามจับคล้ายๆสว่านเลย นี่ปุ่มคล้ายๆกัน พอดีเลยพอดีมือเลยนะครับมียางกันลื่น มีปุ่มล็อกกดปุ๊บล็อกล็อกได้เหมือนกันกดหากระเดดออก ตัวนี้อย่างนี้ผมก็ชอบนะเพราะถือว่าปกติอะหินเจียเราจะเห็นนะครับที่ดันอย่างเงี้ย ดันขึ้นปุ๊บมันก็ล็อกเลยแต่อย่างนั้นเวลาหลุดมือหรือถ้ามันมีอะไรเหตุฉุกเฉินอะมันไม่หยุด แต่ถ้าอย่างเงี้ยกดมีเหตุฉุกเฉินหรือหลุดมือนะครับปล่อยปุ๊บหลุดมือ มันก็หยุด แต่อย่างนี้ผมว่าก็ปลอดภัยอยู่นะครับ ตัวปุ่มตัวปุ่มกดล็อกล็อกตัวนี้เพื่อเปลี่ยนใบโอเคกดง่าย กดง่ายอยู่โอเคอยู่ครับ ใช้ได้เลย บางเจ้าทำมาเป็นปุ่มแหลมๆเล็กๆอันเดียวโอ้โหเจ็บมือพวกนั้น ตัวนี้ที่เช็คแบตนะครับเช็คแบตเช็ครอบแต่ต้องใส่แบตก่อน แต่ที่ผมสนใจตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามี safety ไหมนะครับ ปกติผมเห็นหลายเจ้าแล้วอันตรายมากบางทีเราเผลอ กด กดคาอย่างเงี้ยแล้วเราใส่แบต สมมุติถ้าเรามีใบอยู่เงี้ยเราใช้ใบอยู่เงี้ยหรือหั่นจี้คนอื่นหรืออะไรเงี้ย อันตรายมากเลยเราไปใส่แบต นี่ผมกดนะนี่ผมกดค้างเลยนะครับ นี่นี่ผมก็เพิ่งเปิดใหม่ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้มี ระบบเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะดันเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวดูนะ อ่านิ่งใช้ได้อยู่ มาดูหรือมันพัง อ๋อโอเคไม่พังนะครับแต่เป็นระบบของเขานะหรืออะกดค้างก่อน ถอด มาใส่นะครับ ไม่มีปัญหาต้องอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่กดค้างปุ๊บใส่ปุ๊บทำงานทันทีอย่างนั้นอันตรายมาก นี่ต้องอย่างนี้ถือว่าโอเคระบบ safety ระบบปลอดภัยอยู่แล้วก็มานี้ที่ที่ฟังเสียงนะที่กด รอบจะค่อยๆเร่งขึ้นนะครับไม่ใช่กดปุ๊บวิ่งวิ่งกระฉูดเลยไม่ใช่อันนี้กดแป๊บหนึ่งจะรอบช้าๆค่อยๆหมุนหมุนหมุนขึ้นปลอดภัย safety ระดับหนึ่ง ข้างๆก็มี serial number นะครับมีชาร์จไฟเท่าไหร่ใช้ไฟเท่าไหร่อ่าใบนะครับขนาดเท่าไหร่รอบสูงสุด แปดพัน นะครับ แปดพัน รอบอ่านี่ไหนๆก็มาเรื่อง แปดพัน รอบแล้วมาดูกัน ต้องกดก่อนถึงไฟจะโชว์นะครับเราก็เลือกปุ่มได้นะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมาดูเบอร์หนึ่งก่อน เอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์สองฟังเสียง เบอร์สอง มาดูเบอร์สาม เบอร์สามนี่แรงสุดนะครับเบอร์หนึ่งนี่อ่อนสุดแต่ข้างๆนี่เป็นโชว์ไฟโชว์แบตนะครับตัวนี้ข้างๆตามแถวขึ้น มาเดี๋ยวเรามาทดสอบงานจริงกันนะครับหรือขึ้นที่สูงอ่ะบางทีหาสายไฟไม่ได้ใช่ไหมครับ บางทีพลาดสายไฟโอ้โหยุ่งยากมาก นี่ตัวเดียวจบเลยใช้งานได้นานด้วย ถ้าแบตสองก้อนเนี่ยเราพกไปทางกระเป๋าเงี้ยทำได้ทุกอย่างจะตัดจะเจียจะขัดจะอะไรได้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้พวกหัวแปรงอ่ะไอ้พวกหัวแปรงหินเจียนะครับมีอุปกรณ์อะไรมากมายให้เราใช้นะครับเราก็สามารถซื้อมาได้แปลงเป็นนู่นแปลงเป็นนี่อะไรได้มากมายนะครับแปลงเป็นตัวตัดแปลงเป็นเลื่อยแปลงเป็นโอ้โหเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะใช้งานได้ดีขนาดนะครับตัดเหล็กได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองตัดเหล็กหนาดูนะตัดเหล็กไอ้พวกป้องอ้อยหรือเหล็กเสาอะไรพวกนี้ แล้วก็ลองขัดดูลองตัดท่อเหล็กลองตัดท่อแป๊บอะไรดูนะครับลองตัดตัวหนาดู ฟังเสียงอาจจะ ไม่ไม่แบบบูดวาดมาก แต่เรายังไม่เห็นนะครับประสิทธิภาพแต่ว่าตัดจะสามารถตัดได้จริงไหม แต่โดยรวมก็ไม่ก๊อกแก๊กนะพลาสติกถือว่าหนาอยู่ น้ำหนักไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักมากไม่ใช่หนักจนโอ้โหเป็นดัมเบลยกไอ้กล้ามขึ้นนะครับไม่ใช่ทำงานหน้างานเงี้ยถือว่าสะดวกนะสะดวกสบาย ถ้ามีตัวนี้ด้วย แล้วราคาก็ไม่แรงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือ Lazada นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับ แล้วตัวนี้เขาอยู่ภายใต้แบรนด์ของ iMac Power Tool นะครับ iMac นี่เขาเรื่องรับประกันเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอยู่แล้วรับประกันจริงมีศูนย์ในประเทศไทยนะครับสามารถส่งเคลมได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ยึกยักแน่นอนน่าซื้อนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ทดสอบงานจริงแล้วเดี๋ยวไปทดสอบกันว่างานจริงหน้างานจะผ่านไม่ผ่านนะครับจะแรงขนาดไหนจะตัดได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่านี่นะครับนี่เดี๋ยวจะมาดูตัดงานจริงกันนี่เป็นเหล็กหัวเสานะนี่หล่อเสาเข็มเลย เดี๋ยวมาลองตัดดูนะครับเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่อยู่ มาลองตัดด้วยตัวนี้ดูครับ ฟังจากเสียงอาจไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เบอร์สามนะครับ มาดูตัดดูจะเป็นยังไงนะครับ เสียงตัดนิ่มๆเลยนะครับ เสียงถึงไม่โหดแต่ใช้งานได้จริง ตัดง่ายๆนิ่มๆลงมาเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มเลยเดี๋ยวลองตัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัดได้สบายเข้าง่ายๆเลย เหล็กหนายังเข้านะครับนะครับสำหรับเหล็กตัวนี้หนาประมาณสักสองมิลนะครับ เหล็กกล่อง ดูความหนา นี่ตัวเดียว พกตัวเดียวนะครับ ไปไหนก็ได้สบายเข้าไปตรงไหนที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถไปได้ไม่ต้องไปลากสายให้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวมาลองงานท่อแป๊บเหล็กหนามั่ง เหล็กหนานะ เนี่ยนะครับ ตัดแป๊บเดียวขาดเลยครับดูนะ นี่หนาไหมครับอ่ามันนี้ตัดไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองเจียมั่งนี่เปลี่ยนเป็นใบเจียแล้วนะ ตอนนี้มีมันคมๆอยู่นะ รับมุมลบคมสบายนะครับ หรืออย่างหนึ่งเราไว้รับมีดก็ได้นะครับไอ้พวกไดหญ้าอะไรพวกนี้รับได้สบายนะครับ เนี่ยได้คมแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูทดสอบงานกระเบื้องกันบ้างนะครับใส่ใบตัดกระเบื้องได้อยู่ มาดูครับตัดกระเบื้องนะ งานกระเบื้องก็ใช้ได้สบายนะครับ ตัดได้อ่านี่นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องงานเลื่อยบ้างนะครับประกอบแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ใหญ่อยู่นะ ต้นกระถินนะครับ นะครับ ตัดง่ายๆเลยนะครับ เข้าง่ายๆเลย เดี๋ยวมาตัดให้ดูอีกสักนิดนึงนะครับต้นไม่เล็กนะต้นใหญ่นะครับต้นกระถินนะ ตัดนะครับ ตัดเข้าง่ายๆเลยกำลังดีนะครับถือว่ากำลังดีเลย ลองดูอีกเที่ยว ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับท่านเอาไว้ทำสวนอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะเลยพอทำสวนอ่ะเราไม่สามารถลากไอ้พวกสายไฟได้ใช่ไหมครับ จะไปไหนมาไหนตัวเนี้ยจบเลยนะครับเดินเข้าสวนเลยจบเลยมีแบตให้สองก้อนด้วยพกไปใช้งานกันยาวๆนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาเรื่องงานขัดมั้งนะครับผมถอดตัวบังสะเก็ดออกนะได้เห็นชัดๆนะครับเราก็กดปุ่มเหมือนเดิมกดปุ่มเสร็จหมุน หมุนนะครับหมุนให้แน่นนี่หมุนแน่นได้เลยนี่เอามือหมุน ลองขัดนะครับ อืม อ่าขัดสะอาดเลยนะครับ ไอ้เหล็กตัวนี้มันเป็นเนื้อสีดำอยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นเนื้อแบบดำๆเลยไม่ได้ดูเป็นพวกสีขาวครับมันขาวเลยพวกนี้ตัวนี้เป็นสีดำอืมเนี่ยขัดสบายเลย อ่าแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองว่าอาจจะเนี่ยเรื่องในการจับนะครับ เพราะเนี่ยจับคือมันตรงๆอยู่ใช่ไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจับอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดเผื่อเราตัดข้างๆอย่างนี้ไหมครับอาจจะจับไม่ถนัด เดี๋ยววันนี้จะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ เราสามารถขยับหัวได้หมุนหัวได้นะครับเราเพียงถอดน็อตนะ ถอดน็อตออก ถอดน็อตนะครับสี่ตัวเลยนะพอดูสังเกตนะครับตัวนี้ มันจะเท่ากันหมดนะครับ หน้าแปลนมันจะเท่ากันหมด ทุกทีใช่ไหมเราอย่างนี้เราจับขนาดนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวด้วยการบิด นี่บิดหัวเลยคราวนี้เราก็จับได้ปกติแล้วหัวมาอยู่เฉียงแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตเลย ใส่น็อตเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อเราบิดหน้าแปลนมาแล้วบิดตัวเครื่องมาแล้วสามารถทำงานได้ไหม จับมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งอ่ะบิด นี่ มือเดียวก็ทำได้สว่าน iMac พยายามตะแคงก่อนนะ แบบทะแยงทะแยงนะครับ มาลองใส่แบตดู ทำงานได้ปกตินะครับ สามขีด อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเครื่องเจียร์ OSUKA นะครับ เพราะมันตัวหน้าแปลนมันเท่ากันมันก็เลยสามารถบิดหัวได้รอบทิศทางนะครับ เพียงเราไขน็อตสี่ตัวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ